ป๊าป๊า
ค่ะ
พรุ่งนี้ต้องตัดคลิปเสียงน้องบิงน้องไว้
เออ
ในนี้แล้วก็ทำเสียงหนูเอมมิล่า
โอเค
หนูเสียงลุงไปเหรอ
อืม พูดอะไรเนี่ยฟังไม่รู้เรื่องเลย
เสียงพี่เบด้วย
เหรอ
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะมาทำอะไรคะ
จะมารีวิว
รีวิวอะไรคะ โอ้ลูกอมยักษ์โอ้โห ขาดเลย เอาแกะออก ขาดละมาคุณพ่อแกะให้
ได้แล้ว
หนูมาถ่าย
แล้วก็ให้ป๊าป๊าถ่ายต่อ
หนูแค่จับ ไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรแค่จับส่องมาหาคุณพ่อแค่นั้นเพราะว่าคุณพ่อกดถ่ายแล้วเออ ไม่ต้องกดปุ่มอะไรทั้งนั้น ถ่ายมา เออไม่ต้องกดปุ่มนะ อ่า อันนี้เราจะแกะดู
ป๊าป๊ากำลังทำอะไร
กำลังแกะขนมลูกอมยักษ์ค่ะ
ต่อคะ
อืมดูดิ
รีวิวเหรอ
ใหญ่มากอู้ข้างในมี ขนมเยอะแยะเลยดูดิ
ว้าวมีเป็นถุงพอแล้ว ให้ป๊าป๊าถ่ายต่อ
<laughs>
โอ้
อ่ะ โอเค ดู
เรียกมาก
เหลือหมุนออกแค่นั้นแหละ อู้เยอะมากเลยหนูจะทำหกนะลูก
เป็นถุงอ่ะ
น่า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 พูดยังไม่ขาดคำเลย ตกลงพื้นระนาวเลยทีเนี้ยอ่ะเก็บขึ้นค่ะเก็บขึ้นวางที่โต๊ะเลยค่ะ
มันเต็มเกิน
อ่าวางที่โต๊ะเลยค่ะวางที่โต๊ะเลย
หนูอยากมาเรียงใหม่อ่ะ
โอเค
ที่เอามาเสียบอ่ะ มันไม่ได้เสียบ
นี่ลูกอมยักษ์โอ้โหมันไม่ได้เสียบเหรอ
ไข่
อ่าลองเสียบดู
มันก็เลยหล่น
อ่าลองเสียบลองเสียบ
ป๊าป๊ามันหล่นเอง
ค่ะก็ลองเสียบดูค่ะ
แม่เอามีแบบ
เหรอ
แบบถุงมาได้ไงอ่ะ
เอออ่าลองเสียบดู
ทำมาจากแม่ค้าเหรอ
ใช่ค่ะ ตอนนี้หนูเอมล่ากำลังเสียบ
ของใครเนี่ย
ลูกอมใส่ ใส่ขนมยักษ์
ฮ่าเหรอเนี่ย
นั่นแน่ร้องเพลงด้วย ร้องเพลงด้วยร้องเพลงด้วย
มันเยอะไหมอ่ะ
เยอะไหมล่ะ
มันจะเต็มแล้ว
เงอ
เอาแบบแบบเรียงให้ดูช่วย
อ่ะเรียงสวยๆเต็มยัง
เต็มเลย
นี่ไงอยู่ข้างหน้าอันหนึ่ง
ไหน
น่ะเดี๋ยวตรงข้างหน้านี่ตรงเท้าอ่ะ รู้จักเท้าไหมล่ะ
เท้าไหน
เท้าหนูแหละ
เท้า เว้ย
<laughs> เอ้ย
เต็มแล้ว
โอเค เออเอาเป็นซองใส่
โตไม่จากไหนกัน้
อู เยอะมากเลย ขนมยักษ์
เก็บแขก
มีย่อย
แม่
มีเป็นขนมย่อยๆออกมา
ขนมบะนี้มีแบบเพน
อืม
มาเรียกแม่
ค่ะ
ว่าบอกมันมีแผ่น
มีหลายรสชาติเลยอ่ะ โอเคตอนนี้หนูเอมล่าก็เรียงขนมเสร็จเรียบร้อยละ
ยังไม่เป็ดเลยยังเหลืออีกอันนั้น
อะไรเสร็จแล้ว ว้าว
พอไปกิน
จะไปกินเหรอคะ
กินรสดีกว่า
กินรสนั้นโอเค เอาวางไว้ค่ะ
เอา
เอามานี่
เอาไว้มาวาง
เออเอาวางไว้แบบนี้แหละเนี่ยเอากินส่วนกินก็กินไปค่ะ ส่วนวางก็วางไปค่ะ
ตัวนี้วาง
ค่ะวางเลยค่ะ
ไม่ให้นี่กิน
อ่ะก็กินไปสิคะ
แล้วมันแกะยังไง
อ้าว <laughs> เอ้ยก็ ใครแกะให้คุณพ่อแกะให้อีกแล้วเหรอ เออ
เพราะว่ามันเป็นถุงมันแกะยาก
เลอ ตอนนี้ก็แกะออกมาแล้วมันคืออะไรลูก คืออะไรอ่ะ อู้การ์ด การ์ดอะไรอ่ะ
ไปได้ตัวอะไร โอ้
ฮะ
ได้การ์ดมีเดีย
การ์ดมีเสียง
อันหนึ่ง
อันหนึ่ง แกะอีกเหรอ
เป็นขนมเปล่า
แกะขนมดีกว่าไหมถ้าจะกิน ฮะ แกะไหมขนม
ไม่แกะแกะการ์ดก่อน
แกะการ์ดก่อนโอเค
แกะการ์ดเทียบ
อันมี
เทียบ
มีกี่อัน
สามพัน
ไหนนับใหม่ดูสิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สรุปมีกี่อันคะ
สามชิ้น
เออสามชิ้น
ไม่มีไม่มีเสียงนะ
โอเคเอาเอาการ์ดออกมาตอนนี้เรียงการ์ดอยู่มีสีสี
เฮ้ยได้
สีอะไร
ลาบาลาบาโบ
เรืออืมสีอะไรคะเนี่ย
สีฟ้า
สีฟ้าภาษาอังกฤษ
ตัวนี้ของผู้หญิง
อืมภาษาอังกฤษว่ายังไงสีฟ้า
ไลท์บลู
โอ้โห แล้วของผู้หญิงสีอะไรคะ
สีชมพู
ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ
พิงค์
ว้าว อันนี้สีอะไรเอ่ย
สี น้ำตาล
ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะน้ำตาล
ลาว
อู้สุดยอดเลย
มันให้ลาวอ่ะ
เออ brown brown
เอาเก็บไว้ ถุง
ไหนหมดยัง
ยัง
อ่าเอาโชว์อีก
มันสีเขียว
สีเขียวว้าวภาษาอังกฤษว่า
จระเข้
ภาษาอังกฤษว่ายังไงสีเขียว
กรีน
โอเคหมดยัง
ยัง
อันไหนไหนไหน อู้สีสุดท้ายเรามาลุ้นกันว่าสีอะไร สีอะไรเอ่ย
สีเขียว
ไหนมันสีเขียวสองอันเลยเหรอ
ใช่
ไหน เอาจริงด้วยอู้มีสีเขียวสองอันเลย
อ่ะ
เป็นรูปอะไรคะ
ได้ตัวนี้เหมือนกัน
เออ นี่สีเขียวเหมือนกัน โอเคเรามีสีเขียวสองอัน
เอาเก็บ
เอาเก็บไว้
แล้วก็ถ่ายกินขนม
โอเค ต่อไป
ถ่ายกิน
หนูเอมมิล่าจะกินขนม ขนมลูกอมเหรอ
ถ่าย
หนูกินเสร็จหนูทำอะไรคะ
แปรงฟัน
โอ้เก่งมากค่ะอ่าต่อไปเป็นกินขนมค่ะ ต่อไปจะเป็นรายการแกะขนม ลูกอมดูซิสีอะไรเอ่ย
เขียวเปล่า
สีอะไรคะ
สีน้ำเงิน
สีเขียวรสอะไรอ่ะ
อัปเปิ้ล
อืม รสแอปเปิ้ลเหรอ อืมรู้จักรสด้วยอร่อยไหมคะ กินเสร็จอย่าลืม
เปิ้ลปอน
โอเคจำไว้นะ
โอ้
น้องๆกินเสร็จอย่าลืมแปรงฟันนะคะ กินลูกอมต้องแปรงฟันทุกครั้งเวลาเรากินเสร็จ ก่อนจะนอนยิ่งดียิ่งแปรงฟันก่อนนอนยิ่งดี ดูแล้วก็ปล่อยให้น้องเอมล่ากินลูกอมไปเรื่อยๆก่อนแล้วค่อย
ยังไม่พอ
มาเจอกันใหม่
ยังไม่พอ
พอแล้วค่ะ
นี่
นั่น อะไรคืออะไร
อันหนกามี่
เออตกระนาวเลยตกพื้นระนาวเลยอ่ะ เออหนูต้องค่อยๆจับนะลูก เอออย่าจับรุนแรง โอเค อร่อยมากเลย นี่หน้าคนอร่อยบ๊ายบาย
หือ
บ๊ายบายค่ะ เออ อร่อยแสนอร่อยแสนอร่อย ฟันไปหมดแล้วยิงฟันสิ ยิงยิงยิงเลย ฟันไปหมดแล้ว <laughs> เออไม่ค่อยแปรงฟันเออหนูต้องแปรงฟันด้วยค่ะ ดูดูแมงกินฟัน อยู่ใกล้ๆอุ้ยแมงกินฟันด้วย เออ
ทำยังไงแล้วเด็ดเลย
เออต้องแปรงฟันทุกครั้งค่ะไม่งั้นแมงกินฟันหมดปากเลยค่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ลูก เนมล่าก็ขอตัวลาไปก่อน
อืม
อย่าลืมอะไรนะ
กดแล้วกดคือ
เออ กดอะไรอีก
กดกดพอไหม
กดอะไรอีก
กดแชร์
กดกระดิ่งด้วยหรือเปล่า
กดกระดิ่ง
เออโอเค
ที่น้ำมีประโยชน์
มีประโยชน์เหรอ ทำให้เป็นอะไรมีประโยชน์ยังไง
ตู ลากไอ้ควาย
ทำให้สูงด้วยอุ้ยกินน้ำเก๊กฮวยด้วยสุดยอดเลย โอ้ทำให้
อ่าตอนนี้จะมานำเสนอ
นำเสนออะไรคะ
การ์ด
เอาไปทำอะไรคะการ์ด
เอาไปตีของ
เอาไปซื้อของเออการ์ดซื้อของได้ด้วยเหรอ ไม่ต้องใช้เงินเหรอ
ไม่ ก็เป็นเทปไงเทปไงเทปข้างบนน่ะ
เลอ โอเค
อ่าสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวกาค่ะ
การ์ดอืม
น้าวันหน้าอย่าลืมรวมคิดด้วยนะ
อะไรนะ
พนาตัดคิด
โอ้ยฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> ไม่รู้พูดภาษาอะไร
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษด้วย
ตัวนี้ของผู้หญิง
ของผู้หญิงตัวไหนโอ้ของผู้หญิง
ตัวนี้ของผู้ชาย
โอ้ของผู้ชายเหรอตัวเนี้ย แล้วตัวเนี้ย
จะเป็นผู้ชาย
ผู้ชายเหมือนกันเหรอ
ตัวนี้สีมือผู้ชาย
แล้วตัว เออ สีน้ำเงินผู้ชายแล้วนั่นน่ะ ที่จับอยู่เนี้ย ของใครคะ
ซอมบี้
เฮ้ยมีของซอมบี้ด้วยเหรอ
เนี่ยมันเป็นอะไรมันน่ากลัว
อ๋อแล้วนี่ของใครที่จับอยู่เนี่ย
ของเอมิล่า
ของเอมิล่าเหรอ
ของคุณแม่ตัวนี้อ่ะ
ไหนตัวไหน
ของอะไรของป๊าป๊า
อ๋อ เหรอ ถ้าบอกของผู้หญิง เออ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อน
มือมาโกะค่ะบ๊ายบาย
นะ เออ เออเอมิล่า กินไอศครีมเอ้ยไม่ใช่ กินอะไรนะลูก
ผู้อมบุมบิม
ลูกอมไปก่อนเอออมยิ้มอมยิ้มไปก่อนโอเคบ๊ายบายค่ะ